กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจาก
บุญใหญ่มหากุศลหนึ่งปีมีครั้งเดียวขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อโตและร่วมทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดหาดอาสา ตำบลหาดอาสา อำเภอสัพยา จังหวัดชัยนาท ร่วมเป็นเจ้าภาพไตรบริวารกฐินกองละ หนึ่งพัน บาทรับหลวงพ่อโตขนาดบูชาหนึ่งองค์กำหนดงานในวันเสาร์ที่ สิบห้า และวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันแรมห้าค่ำและวันแรมหกค่ำเดือน สิบเอ็ด มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน วันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีพิธีพุทธาภิเษกรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อโตณวิหารหลวงพ่อโตโดยพระเกจิคณาจารย์ผู้เรืองวิทยาคมร่วมนั่งปรกปลุกเสกอธิษฐานจิตเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ งานในภาคกลางคืนสนุกสนานกับรำวงย้อนยุคคณะตะวันแบน
ยามมาอยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอถึงเธอไม่ไหว อยากจะผูกคอตายที่บนยอดไม้วันละหลายหลายครั้ง ตั้ง
วันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาทีพิธีถวายผ้ากฐินสามัคคี งานในภาคกลางคืน
เฮ้ฮัชชาพรเทพพรทวีแสดงแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกพระเอกนักกลอนพรเทพพรทวี
กล่าวถึงสถาน โอทอง มองว่างโปร่งและดูโปร่ง
เปิดจองร้านค้าวันที่ สิบ ตุลาคม โทร ศูนย์ หก สอง เก้า สี่ สาม สี่ แปด เก้า สาม ติดต่อคณะกรรมการวัดประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์พระอธิการพรประสิทธิ์จันทโสพโนประธานกฐินคุณประสงค์คุณพิกุลอู่แสงทองพร้อมครอบครัวคุณจักรพงศ์คุณดรัณพรอู่แสงทองพร้อมครอบครัวร้านตุ๊กตุ๊กการเกษตร และในวันที่ สิบสี่ สิบห้า ตุลาคมชมการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนณสนามโรงเรียนวัดหาดอาสาสนับสนุนโดยเทศบาลตำบลหาดอาสาอย่าลืมและอย่าพลาดร่วมบุญใหญ่มหากุศลหนึ่งปีมีครั้งเดียววันเสาร์ที่ สิบห้า และวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อโตและร่วมทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดหาดอาษา ตำบลหาดอาษา อำเภอสัพยา จังหวัดชัยนาท
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกลมีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ บางคนมั่งมีเงินทองไม่เคยเลี้ยวมองเรื่องบาปเรื่องบุญ เห็นพระยังไม่ยกมือไหว้นึกว่าตัวเป็นใหญ่ก็ตามใจของคุณ คนจนและเป็นคนตามต้อยมีน้อยทำน้อยช่วยสมทบทุน บางคนละแหมช่างดีจัดบ้านอยู่ข้างวัด